สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ ช่างใหญ่ได้เดินทางนะครับมา ฝังเข็มนะครับที่ คลินิกนะครับ คลินิก ป.รุ่งโรจน์คลินิกนะครับอยู่ที่ เลขที่1169ซอย วชิรธรรมสาธิต67ถนนสุขุมวิทนะครับ101/1แขวงบางจากเขตพระโขนงกทมนะครับ ตอนนี้ผมได้นั่งอยู่กับนะครับท่านอาจารย์ชื่ออะไรครับแนะนำตัวเลยครับ
ดิฉันชื่อบุญศรีค่ะชื่อเล่นชื่อดีดี้ค่ะ
ครับ ก็ที่นี่รับฝังเข็มมานานหรือยังครับอาจารย์
หลายสิบปีแล้วค่ะ
ครับผมเห็นบอกว่าผู้ป่วยเนี่ยที่เคยรับการรักษาเนี่ยหมื่นกว่าคิวใช่ไหมอาจารย์
หมื่นกว่าคิวแล้วใช่แล้วหมื่นกว่าคิวแล้วค่ะ
หมื่นกว่าคิว นะครับสาเหตุที่ผมเนี่ย ได้มาฝังเข็มนะครับแต่ตอนนี้ฝังอยู่ข้างบนประมาณกี่เข็มอาจารย์
ก็หลายเข็มค่ะไม่ได้นับไม่ได้นับ
นะ ไม่ได้นับนะเต็มหัวนะครับทั้งใบหูทั้งแก้มทั้งนะครับศีรษะปัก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 ตรงเนี้ยอาจารย์บอกว่าจะต้องมีการปักเพื่อจะไล่เส้นใช่ไหมอาจารย์
อ่า ใช่ได้เส้นจากศีรษะลงไปข้างหน้าค่ะ
ข้างล่าง
อ่า
คือช่างใหญ่นะครับไปซื้อรองเท้ายี่ห้อ Nike Zoom X นะ มันจะมีโฟมอยู่ข้างล่างนะครับทีนี้มันเป็นรองเท้าวิ่ง
อืม อือฮึ
ซึ่งมันจะรัดข้อมากเลย
อ่า
มันเขาบอกน้องพนักงานขายบอกว่ามันจะขยายตัวนะครับเมื่อขณะวิ่งแต่ช่างใหญ่ไม่ได้เอามาวิ่งนะเอามายืนเอา
ไม่ให้ลองใส่ดูอืม
มาเดินใส่เสื้อทำงานนะทีนี้มันเกิดรัดเนี่ยรัด 2-3 วันทีนี้มันบวมขาบวมมาดูที่ขาครับเนี่ย
อ๋อบวมไปแล้วใช่บวมบวม
ขาบวมนะครับเนี่ย ขาด้านบนนะครับตรงนี้บวมเป่งขึ้นมาเลยแล้วก็ตรงนี้ก็ปวดครับตึงไปหมดเลยนะครับ
อืม เสร็จแล้วอืม
ทีนี้อาจารย์เขาก็ปักที่หัวลงมานะครับแล้วก็ ปักตรงจุดที่เราต้องปวดนะครับปักอยู่จุดเดียวตรงนี้ก็ปวดตรงนี้ก็ปวดแต่อาจารย์เขาไม่ปักมาปักจุดนี้แต่จุดนี้ครับเจ็บที่สุดเลยนะครับขออนุญาตนะครับส่องดูนะครับว่า
อืม
อาจารย์ปักลงไปเนี่ยบอกว่า มันเหมือน นะครับ
ไฟฟ้าช็อตอืมอืม
มันเหมือนไฟฟ้าช็อตนะครับ ปี๊ดไปเลยนะครับปี๊ดซึ่งช่างใหญ่ไม่เคยฝังเข็มมาก่อนนะแล้วก็เคยเป็นรองช้ำหมายความว่ายืนสอนนักเรียนนานนานๆทีละ
อืม อืม อืมอืม
5-6 ชั่วโมงเนี่ย
อืม
โดยที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรรองช้ำก็คือมันไม่มีแผลใช่ไหมอาจารย์
อืม อืมไม่มีแผลมันจะเจ็บอยู่ภายในอืม
มัน ครับ แล้วอาจารย์ที่เนี่ย คนที่ผู้ป่วยเนี่ย
อืม
ที่เขามารักษาเขารักษาเรื่องโรคอะไรบ้างอาจารย์
มีอัมพฤกษ์อัมพาตนะที่หนักๆนะแล้วก็
ครับ ครับ
ปวดศีรษะและไมเกรนปวดนี้นะ
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ปวดเอวปวดอะไรนะมันก็ได้หมดอ่ะได้หมดได้หลายอย่างได้หลายอย่าง
อ๋อ คือรักษาคู่ขนานไปกับหมอฝรั่งไปเลยใช่ไหมอาจารย์
อ่า ไม่ค่ะอันนี้ใช้แผน โบราณของ
ของจีนอ๋อของ
จีนค่ะของจีนฝังเข็มค่ะ
แผนโบราณของจีนฝังเข็มนะ
ของจีนฝังเข็มลอยตรงค่ะ
โดยตรงเลยนะครับอาจารย์นี่เป็นคนเชื้อจีนใช่ไหมครับ
โดยตรง มีเชื้อจีนใช่ใช่
มีเชื้อจีนแสดงว่าอาจารย์พูดได้หลายภาษาใช่ไหมเนี่ย
อ่า <laughs> พอได้พอได้
หลายพูดภาษาอะไรได้บ้างอาจารย์
จีนกลางเตี้ยจิ๋วได้
จีนกลางแต้จิ๋วอะไรอีกครับ
ก็ภาษาไทย
สามภาษาแล้วนะครับเพราะว่าฟังดูก็ไทยนี่มีประมาณสัก50จีน50นะตอนที่สำเนียงอาจารย์ออก
<laughs> ภาษา
นะครับแล้วก็
อืม
คนที่ไม่เคยรักษาเนี่ยจะแนะนำเขายังไงดีอาจารย์สำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ป่ะเราก็ต้องบอกเขาว่าเออ คือต้องเตรียมตัวนะคือครั้งแรกมาฝังเข็มมันก็คือพร้อมเราร่างกายต้องพร้อมคือการกินข้าวสามมื้อ
ครับ ครับ
เราก็ต้องกินนะบางคนถ้าไม่กินข้าวกลัวแพ้เข็มก็มีอาการอย่างนี้
อ๋อกลัวแพ้เข็มก็มี
ต้องกินข้าวมาเรียบร้อยอ่ะคือทุกอย่างร่างกายต้องพร้อมนอนหนักก็ดี
ครับ ต้องพร้อมเหมือนต้องแข็งแรงพร้อมที่รับการปักเข็ม
ใช่ใช่ อ่าอ่าใช่
นะครับแล้วก็
เออ
มีไหมที่เป็นเกิดเป็นอาการข้างเคียงมีไหมลูกผู้ป่วยที่ผ่านมาอาจารย์
ข้างเคียงค่ะข้างเคียงไม่ค่อยจะมี
อ๋อครับ ก็คือทุกคนก็รักษาผ่านไปด้วยดี
ไม่มี ก็ รักษา ผ่านไปด้วยดี
หมื่นกว่าคนนี้ไม่ธรรมดานะ
อ่า
ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าเต็มหมดเลยแถวนี้นะครับบริเวณนี้แล้วก็ช่างใหญ่
อ่า
ใช้วิธีนะครับ ซื้อยาหม่องนะครับยาหม่องสมุนไพรทั่วไปเนี่ยนวด
อือฮึ อือฮึ
ก็ไม่ดีขึ้น
อือฮึ
มียี่ห้ออะไรเดี๋ยวช่างใหญ่จะเอ่ยชื่อยี่ห้อยาหม่องยี่ห้อ ทิพโอสถ
อือฮึ
นะครับยาหม่องที่หนึ่งนะครับแล้วยี่ห้อสองคือเป็นพระโมคคัลลานะ แล้วยี่ห้อที่สามชื่อพญานาค ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้ แล้วก็ ที่สี่เนี่ย ใช้เคาน์เตอร์เพน สูตรร้อน
อ่า อ่าสุดเหรอ
แล้วก็แช่น้ำอุ่นทุกวันครึ่งชั่วโมงนะชั่วโมงนึงก็มีน้ำอุ่นน้ำอุ่นมั่งน้ำร้อนมั่งก็แช่
อืม
เพื่อต้องการจะรักษาด้วยตัวเองเพื่อให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายแต่ไม่หายนะครับพี่น้อง
อืม
โทรศัพท์หาอาจารย์ออสอาจารย์ออสท่านชื่ออาจารย์สมจิตดิษภักดีท่านเป็นอาจารย์เป็นครูนะครับของช่างใหญ่ท่านอยู่ที่พุทธมณฑลสาย3นะครับอยู่ทางไปนครปฐม
ค่ะ ค่ะ
ผมอาจารย์ออสผมอยากจะฝังเข็ม เขาบอกอ๋อนี่เลย เดี๋ยวลูกพาลูกชายมารักษาตลอด เขาก็เลยส่งลิงก์มาชื่อว่านี่แหละครับคลินิก รุ่งโรจน์คลินิกนะครับ
ปอลุ่งโลกลุ่งโลกคลินิกอืม
ปอรุ่งโรจน์นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็น
อืม
โรงพยาบาลจีนหรือว่าคลินิกจีนแน่นอนเลย
<laughs> อ่า
ใช่
อืม
ที่นี่เป็น คลินิกจีนใช่ไหมอาจารย์แล้วก็สถานที่
อ่าใช่ อืม
นะครับมีที่จอดรถ
อืม
ก็เขายังชั่วหน่อยวันนี้เป็นวันธรรมดา
วันธรรมดา
คนน้อย
อืม
ถ้าวัน เสาร์ที่นี่คนเยอะ
จะเยอะแต่วันธรรมดาก็มีค่ะก็จอดแถวนี้ถ้าไม่มี
แล้วจอดรถไปจอดที่ไหนอาจารย์ จอดริมถนนเอา
ดินถ้าไม่มีจริงๆก็จอดวัดทุ่งก็ได้วัดชิราธรรมศาสตร์ที่ได้
อ๋อจอดวัด แล้วก็ค่อยเดินมา
เดินมาก็ได้
แนะนำให้สำหรับผู้ป่วย
พูดมือหนัก
ให้หาคนขับรถมาจอดที่นี่แล้วก็ให้คนขับรถไปจอดไว้ที่วัด
เออ อ่า ก็ได้เหมือนกัน
แล้วเสร็จแล้วค่อย วนมารับจะปลอดภัยนะ
ใช่ได้ได้
ช่างใหญ่นะครับพอวางหูโทรศัพท์กับอาจารย์ออสบึ่งมาเลยอาจารย์ท่านเมตตารับโทรศัพท์ช่างใหญ่นะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะอาจารย์นะ
ไม่เคย
ไม่ใช่นะครับเขาบอกว่าว่างมาเลยมาเลย
อืม
แล้วนะครับค่าฝังเข็ม1ชั่วโมงนะครับประมาณ10กว่าเข็ม ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ300 บาทต่อครั้งใช่ไหมอาจารย์
ใช่เราไม่ได้ขึ้นราคาตั้งแต่สมัยก่อนราคานี้
ไม่ได้ขึ้นราคาด้วย อ๋อครับ
ก็มีสองราคาก็คือทั่วไป300กับ VIP พิเศษอยู่ในห้องส่วนตัวก็ที่ 500
ครับ อ๋อครับก็คือห้อง VIP ก็มีห้อง A
ห้องเอที่มีนอน
แล้วก็มี เตียงมีที่นอน
ที่นอน ก็คือพิเศษ
แล้วสำหรับคนที่มาจากต่างจังหวัดนี่
อ่า
มีที่พักรวมไหมอาจารย์
ไม่มีไม่มีเขาต้องหาที่เช่าข้างนอกเออ
หรือว่า ไปหา นอนโรงแรม
ใช่ใช่แล้วแต่เขาเออ
แล้วก็ค่อยเดินทาง
เออใช
มาตามเวลาที่นัดหมาย
่
จะง่ายกว่าดีกว่า
อ่าอ่า
นะครับก็ย่านสุขุมวิทอุดมสุขใช่ไหมตรงนี้ท่าน
อันนี้เรียกวชิรธรรมสาธิตซอยวชิรธรรมสาธิต67
วชิรธรรมสาธิต ครับ
เขาเรียกสุขุมวิท101/1ชื่อแต่งก็
สุขุมวิท 101/1 อ๋อ
101/1แล้วก็เข้าซอยวชิรธรรมสาธิต
ครับ
67
ก็หาไม่ยากแต่ช่างใหญ่
ไม่ยาก
อาศัย GPS
<laughs> GPS
ที่อาจารย์ออสเขาส่งมา
เขาส่งมาอืม
แล้วก็วิ่งตาม GPS มาตั้งแต่
อืม
ซอยพหลโยธิน
อืม
52นะครับ หรือว่าที่ช่างใหญ่อยู่ก็ซอยเพิ่มสิน20 แยก 5 นะ
อืมอืม
ตั้งกิโลมา30กว่ากิโล
สามสิบ
ขึ้นทางด่วนปื้ดเดียวเลย
แต่แป๊บเดียวมัน
แป๊บเดียวถึง
วันนี้รถไม่ติด
เหมือนห่อมา
<laughs>
ทีนี้นะครับก็อาจารย์วันนี้ท่านก็เมตตานะครับให้ความอนุเคราะห์ให้สัมภาษณ์ นะครับถ้าคนเยอะช่างใหญ่ก็ไม่กล้าสัมภาษณ์หรอกแต่วันนี้ อาจารย์เขามีปั่นด้วยนะ <laughs> มีปั่น
อย่าลองไหม <laughs> อืม
ไม่เอา คือตรงนี้ครับพอเข็มเนี่ยเจ็บมากที่สุดคือปักเข้าไปเนี่ยปักเข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนฟ้าช็อตไฟช็อตวิ่งปื๊ดไปนู่นเลย
อืม อืมอืม อืมอืม ฟ้าช็อต ไฟช็อตอย่างวิ่งที่ไป ก็จะให้เลือดลงยินไหลเวียนนะอืม
อ๋อเขาเรียกเส้นอะไรครับอาจารย์ตรงนี้
อ่า เส้นจุดที่ว่า เขาเรียกนะ เดี๋ยว
เส้นจุดอะไรครับอาจารย์
เส้นจุดที่เรา จุดที่เราปวดละกันนะเขามีหลายจุด
อ๋อ มีหลายจุดนะจุดที่เราปวดที่สุดนะ
หลายจุด ปวดที่สุดอืม
อ๋อแล้วไอ้ที่จุดแต่ละจุดเนี่ยมันไม่ปี๊ดเพราะอะไร
อ่าอ๋อก็ช็อกเหมือนกันถ้าไม่กล้าปั่นเต็มที่กลัวเธอเจ็บมากเออเอออืม
อ๋อไม่กล้าปั่น เดี๋ยวจะเจ็บมากใช่ไหม คือความเจ็บปวดนะครับ
อืม
ความเจ็บปวดมันทำให้ ทุกคนนะครับลำบากในการใช้ชีวิตนะ
อืมอืม
ช่างใหญ่รักษาด้วยตัวเองมา7 วันไม่ผ่านนะ
อืมไม่ผ่าน
ครั้งแรกผมไม่รู้จะรักษายังไงให้มันหายเองแล้วก็ทั้งขูนนวดทั้ง
<laughs> ใช่ ตอนนี้มันก็บวมอัดเสร็จแล้วมั้ยอัดเสร็จแล้วอืม
ใช่ แต่ครั้งนี้บอกเอ้ยลองฝังเข็มดู
อืม อืม
ก็ไม่ผิดหวังครับ
ก็เดี๋ยว ก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้นอันนี้เป็นครั้งแรกอืม
เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะ คุณ อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นครั้งแรกรีบมาฝังเข็มมันจะหายไวใช่ไหมอาจารย์
อืม อืม ใช่ใช่มันหายไวกว่าถ้าช่วงระยะสั้นอ่ะมันจะหายไวกว่า
อ๋อครับ
มาถี่นิดหน่อยเออ
ถ้าไปปล่อยให้มัน
นานแล้วก็จะเออเรื้อรังก็จะใช้เวลาต้องใช้เวลารักษา
เรื้อรัง ใช้เวลารักษานานนะครับ
อันนี้คงไม่กี่เที่ยวก็คงคิดว่าดีขึ้นนะ
ครับครับ คือจะดีขึ้นนะ
คิดว่าดีขึ้นนะอืม
โอเควันนี้ก็ ใครอยากจะ โทรศัพท์นะครับมาจองจะมาจองคิวมาสอบถามรายละเอียดเดี๋ยวช่างใหญ่จะวาง วิดีโอนะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็หน้าปก YouTube ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะลงเดี๋ยวจะเอาคัดลอกแฟนเพจที่อาจารย์ออสเขาส่งมาเนี่ยวางไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ
อ่าอ่าก็ได้เหมือนกัน
ท่านพี่น้องประชาชนท่านใดนะครับที่หาสถานที่ฝังเข็มเดี๋ยวจะได้มาถูกที่นะครับจะได้ไม่เสียเวลามานะครับ
ได้ อืมใช้ลิงก์ไปดีกว่า
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ถ้าต้องการความด่วนนะครับให้โทรมาเลย 0619986616 นะครับถ้าเป็นไลน์นะครับไลน์จะเป็นเบอร์โทรใช่ไหมอาจารย์
ฮะไม่อันนี้ของชื่อว่าอันนี้ของชื่อเฮียอันนี้สองเบอร์นี้ของเราอ่าอ่า
ไลน์เนี่ย ก็โทรมาทั้ง3เบอร์นั่นแหละ
อ่าสามเบอร์ก็
086 นะครับ3268256 อีกเบอร์นะครับ
อ่า
0859345795 นะครับเดี๋ยวเขาจะทำบัตรประชาชนเขาขอบัตรประชาชนช่างใหญ่ไป
อืม อืมอืม
ลงทะเบียนไว้แล้ว
ลงทะเบียนให้
งวดหน้าถ้าหาบัตรประจำตัวไม่เจอก็เดี๋ยวบอกบัตรประชาชน
อ่าก็ใช้ได้อ่า
เลข13 หลัก ก็ใช้ได้ก็รับรักษาต่อเนื่องใช่ไหมอาจารย์
อืมใช่
นะครับอาจารย์ปิดรายการให้ผมหน่อย
อ่ะ
พูดเลยครับแนะนำ
ตอนแนะนำยังไงดี
ก็พี่น้องประชาชนอยากจะมาฝังเข็ม
<laughs> อ่า
ก็ยินดีต้อนรับเปิดกี่โมงถึงกี่โมงเลยอาจารย์บอกเลย
โอเค โอเค ค่ะก็ขอบคุณมากนะที่ว่า
ครับผม
ลูกค้าที่ว่าวางใจที่นี่นะ ร้านคลินิกคลินิก ป.รุ่งโรจน์ยินดีทุกคนนะถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่สบายก็มาที่นี่ได้เรายินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับครูบาอาจารย์ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้บริหารของ ป.รุ่งโรจน์คลินิกนะครับที่ ให้ความอนุเคราะห์ อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอเพื่อเผยแพร่สิ่งที่ดีมีประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องตัดผมอย่างเดียวนะที่ช่างใหญ่สอนอะไรที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนช่างใหญ่จะนำเสนอแนะนำนะครับเป็นสิ่งดีๆโดยเฉพาะเรื่องความเจ็บความป่วย
<laughs> อ่าฮะ อืม ค่ะ อ่า
มันรอกันไม่ได้นะอาจารย์นะ
ใช่ใช่ทรมานอืม
มันทรมานนะครับ
อืมทรมาน
มันจะเดินขึ้นบ้านจะวางฝ่าเท้าแบบเต็มๆเดินเหมือนคนทั่วไปมันวางไม่ได้
ไม่ได้
ต้องกระเพกต้องเดินต้องลากขาขึ้นไปต้องมี walker ต้องมี
อืม
คนพยุงเนี่ยมันไม่ไหว
ถ้าคนที่เป็นน่าจะรู้สึกแหละ
ใช่จะรู้สึกว่ามันเจ็บปวดทรมานมากใช่
จะรู้สึก เจ็บปวดแค่ไหนเออ คือเรียกว่าประสบการณ์ชีวิต
ประสบการณ์ชีวิตนะ
<laughs> ที่ผ่านไป
ใช่
<laughs> ก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะหวังว่าคน
วัน ใช่ครับ ครับ
ไม่กี่ครั้งก็โอเคแล้วนะ
ครับก็
นะ อ่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณมากเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายบริเวณรอบๆไปดูที่จอดรถไปดูรถอาจารย์ใหญ่จอดอยู่นู่นไปถ่ายขออนุญาตถ่าย
อ่า อ่าพอดีเวนนะ อ่า อ่าโอเค
ค่อยๆถ่าย
อ่า
บรรยากาศ
อ่าอยากพอดีคนไปกันหมดแล้ว <laughs> ตลาดตอนเช้าอย่างมีเยอะอืม
นะครับ ครับครับ ครับพี่วิทย์ครับเชิญตรงนี้ครับ
อืมอ่า
แล้วเนี่ยถ่ายนู่นนะครับมันจะมีช่
อ่าใช่คนไข้ <laughs> อืม
องบัตรคิวเห็นไหมจะมีช่องบัตรคิวมีห้อง
อืม
VIP ข้างบนด้วยห้องน้ำสะอาด
อืม
นะครับ นะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ ตาหนาว่าจะปิดไปแล้วถ้าตาหนาว่าเปิดนะเขาจะมีเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเปิด เขาจะมีรูปภาพโชว์ไว้อยู่แล้วก็ คือผู้ป่วยเก่าผู้ป่วยใหม่ ก็จะ ลงบัตรคิวที่นี่เพราะที่นี่มันคนเยอะใช่ปะ เราก็ต้องตามบัตรคิวแต่วันนี้ก็คือวันที่ทำงานพิเศษนะ ก็จะเดี๋ยวก็ขึ้นมาออโต้ขึ้นมา เดี๋ยวให้เขาขึ้นมาก่อน เขาจะมีขึ้นมาเดี๋ยว เขาจะขึ้นมามีผู้ป่วยเก่าผู้ป่วยใหม่แล้วก็ซื้อยาสมัครซื้อข้อมี ราคาอยู่ ลงทะเบียนนะตู้ลงทะเบียนก็มีบัตรคิวไว้ โอเค ไม่เป็นไรอย่าให้ถ่ายก่อนนะเดี๋ยววันนี้ ขึ้นทีวี ดีป่ะ ดีนะสบายขึ้นนะฮะ
เมื่อยแล้วไง
เมื่อยดะ คือก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งเพราะว่ามันติดขาเดี๋ยวจะเอาเข็นออกพอดีให้ถ่ายก่อนโอเค เดี๋ยวดึงออกมาได้
เดี๋ยวไปดูที่รถเดี๋ยวถ่ายไปดูรถที่อาจารย์ใหญ่ขับมากัน ที่จอดรถสะดวกสบายครับ
ไม่ มาคนเยอะหน่อย จะไปกันหมดแล้ว ให้ลูกถือ ไม่เป็นไรวางตรงนี้ได้ เราก็ไม่ได้คิดเนาะ คนเราไม่ได้คิดนะ โปรโมท ก็เดี๋ยวก็ พอมันเริ่มลงไปมันจะแบบเดี๋ยวอยาก นะ
บ๊ายบาย